สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับเมื่อนี้ได้แต่ของแห้งพี่น้องครับ ของสดกะ ตอนนี้จารย์หรอยกำลัง กำลังอัน ติดต่อบริษัทขนส่งสิเป็นรถตู้เย็นรถรถอันปรับความเย็นนะครับพี่น้องครับ นี่มันจังสิบ่เป็นหยังเพิ่นว่า สารยายเนี่ยมาห้องเฮา วันนี้มีแอดมินแปรมาทำช่วย อันนี้ห้องไหนยาย ขอสร้างแมงวันเด้ เออห้องไหนยายห้องแหน่ มีปลาแห้งมีกบแห้งเขียดแห้งปลาแดกครับพี่น้องมาเนี่ย นะครับปลาแดกเพิ่นก็สร้างมาสองกระปุกนะครับอันนี้ปลาแห้งน้ำโขงจานร้อยก็ได้มาอีกนะครับนี่อันนี้เป็นปลาน้ำโขงอันนี้เป็นปลาขาวนะครับ ตัวนี้เป็นปลาขาวคือจังปลาเขื่อนเนี่ยพี่น้องแต่ว่าหังเป็นปลาน้ำโขงนะครับปลาขาวแห้งเลย นะครับ <coughs> ผู้ใดโทรมาอีกเนาะนี่เนาะ <laughs> ว่าแต่ถ่ายคลิปปั๊บโทรมาโหลดได้ผู้ใดก็ได้เด้อขออนุญาตรับโทรศัพท์แป๊บนึง ต่อต่อพี่น้องต่อว่างั้นเพิ่นอันอยากสั่งแมงจีนูนครับเห็ดเพาะนะครับพี่น้องครับตอนนี้จารย์หรอยกะ เพิ่นโทรมาหานะครับจารย์หรอยกำลังหาบริษัทขนส่งแบบว่าเป็น เป็นตู้ตู้เย็นนะครับเป็นตู้อัน เก็บความเย็นนะครับผมพี่น้องครับมันมีบริษัทหนึ่งอยู่เพิ่นว่านะครับเขาเจ้าแนะนำมาเดี๋ยวจารย์หรอยสิไปเบิ่งนะครับเพราะว่าเขาสิได้ส่งของสดให้พี่น้องได้นะครับ ก็เลยว่าสิเอา ส่งแบบเห็ดเพาะ เห็ดละโงกเห็ดหยังก็แล้วแต่พี่น้องครับจารย์หรอยก็สิใส่กล่องแล้วก็เอาไปใส่ฝากรถห้องเย็นเพิ่นนะครับนะแต่ว่าราคาส่งอาจสิแพงในจักหน่อยเนาะ สำหรับผู้ใดอยากกินของปลาแบบสดๆนะครับสั่งจารย์หรอยมาได้นะครับนะเดี๋ยวมื้ออื่นครับพี่น้องวันจันทร์จารย์หรอยสิไปติดต่อถามเบิ่งนะครับสำหรับบริษัทขนส่ง แบบห้องเย็นนะครับตอนนี้เอาของแห้งให้เพิ่นก่อนพี่น้องนะครับทดแทนเพิ่นนะครับปลาแห้งในจารย์หรอยสิเอาทดแทนให้สำหรับเพิ่นที่ อันรับของไปมื้อนั่นล่ะเพิ่นเพิ่นได้เพิ่นได้ของที่บ่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ของที่มีกินมีหยังแน่นะครับบ่สิเป็นแมงจีนูนเห็ดเพาะ นะครับจารย์หรอยก็เลยสิเอาปลาแห้งนี่ทดแทนเพิ่นนะครับแต่ว่าทักไปหาเพิ่นส่วนตัวแล้วล่ะไปคุยกันแล้วมีหลายเจ้าพี่น้องครับประมาณ สี่ห้าเจ้านี่ล่ะจารย์หรอยก็สิได้เอาไปแห้งเป็นของทดแทนนะครับคันสิโอนเงินคืนเพิ่นก็ เพิ่นก็เลยว่าเอาสิเอาปลาแห้งเอาหยังมาให้ซะนะครับมีมีสามสี่เจ้านี่แหละครับพี่น้องจารย์หรอยก็เลย เดี๋ยวสิเอาไปให้เพิ่นอีกต่างหากนะครับนะแล้วส่งให้ฟรีๆเลยตัวนี้นะครับค่าส่งค่าหยังบ่คิดนะครับส่งให้ฟรีเพราะว่าตัวนั้นมันอาจสิมีการเสียหายนะครับตัวที่ส่งไปรอบก่อนนะครับแมงจีนูนเอ้ย นะครับ เห็ดเพาะเอ้ยนะครับที่เพิ่นมีปัญหากันก็เลยจารย์หรอยก็เลยว่าสิเอาปลาแห้งเป็นของทดแทนให้นะครับก็มีเขียดแห้งนำ ใส่ย่ายไปตากแดดติ เออข้อยก็ว่าอยู่ขอสั่งแมงวัน เอาพึ่งแดดไว้ก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวจังหน่อยสิแพ็ค แพ็คให้พี่น้องครับนี่คือปลาแห้งปลาย้อนปลาน้ำโขง นะครับปลายอนปลาเนื้ออ่อนนะครับผมนี่ นะครับเตรียมแพ็คส่งแต่ของแห้งไม่มีปัญหาพี่น้องแต่ว่าของสดเดี๋ยวจารย์หรอยสิไปติดต่อ กับบริษัทเพิ่นที่มีห้องเย็นนะครับรถรถห้องเย็นนะครับผมอ่ะแล้วจังไดส่งได้คือเก่าพี่น้องนะครับบ่ต้องห่วงนะครับสำหรับท่านที่อยากกินอาหารตามฤดูกาล นะครับมื้อนี้ไปตลาดของหลายอยู่พี่น้องเห็ดเพาะ นะครับแมงจีนูนแมงแข้งเห็นหลายคือเก่าพี่น้องครับเอา
อึ้งมาตัวนี้
อันนี้อึ่งใหญ่อึ่งอืมพึ่งเลย ขอย่านแมงวันเข่าใช้ปลาแห้งตัวนั้นคุณนายนิดปลาแห้งเอามาเอามาแกะให้พี่น้องเบิ่งนะ อ่าปลาแห้งน้ำโขงเฮาอ่ะ
ปลาขาว
เออเอาท่อนกันรถใหญ่ตัวนี้ อันนี้ปลาแห้งปลาขาวนะครับพี่น้องครับ
บ่มีหมังอยู่ได้บัดนี้
นี่ละลงนี่ละ อึ่งแห้งยายเปียเจ้ามันค่าถุงอยู่บ่เป็นหยังดอกที่
หน่อยได้แดง ปลาขาวมานำเลย
แต่ สร้างแมงวันเนาะยายนี่ครับพี่น้องอือเอ่อ อันนี้เป็นปลาแห้งน้ำโขง ท่อนกันกันรถยายเออมันถึกแดดอยู่ หาปลาแห้งน้ำโขงสู่พี่น้องเบิ่งครับนี่ครับโชว์โตมันดูยาย นี่ครับมันจะเป็นลักษณะนี้ครับพี่น้อง
อืม
ปลาขาวเนาะยายเนาะ
อืม
เออเที่ยวให้พี่น้องเบิ่งน้ำ
ปลาขาว
นี่นะครับเอาก็สิเฮ็ดเป็นแพ็คคือกันพี่น้องครับ ปลาน้ำโขงก็จะทำเป็นแพ็คส่วนมากจะเป็นแพ็คละร้อยหมดเลยนะพี่น้องเด้อ นะครับปลาย้อนนี่ก็แพ็คละร้อยแพ็คหนึ่งมีสามไม้ นะครับนี่ครับแพ็คหนึ่งมีสามไม้น้ำกันนะครับปลาย้อน อึ่งนี่ครับแพ็คละร้อยนะครับแพ็คหนึ่งมีสามไม้ นะครับอึ่งแห้งนะครับนี่ครับนี่ แพ็คหนึ่งก็มีสามไม้น้ำกันนะครับ ปลาแห้งก็สิแพ็คให้แพ็คละร้อยนะครับปลาแห้งน้ำโขง
นัวนัวเลย
นะครับปูนัวบ่ใหญ่
อืมแซ่บ
ปลาแห้งน้ำโขงครับพี่น้องครับหากินยากครับโดนๆสิได้เที่ยนี่
ย่างกินอยู่มื้อเช้า อืม
นะครับแล้วก็มีเขียด เขียดอีโม่แห้ง นะครับแล้วก็กบแห้งพี่น้องครับกบแห้งก็มีนะพี่น้องเด้อ
ทอดกรอบๆข้าวร้อนๆแซ่บ
โอ้ยสมงามจะสะออกมาในพี่น้องเอ้ยนะครับปลาแห้งน้ำโขงตากแดดไว้จักหน่อยนึง
อืม
ไล่แมงวันพร้อม
ต้องเด็ด ต้องเด็ด
เฮ็ดจะได้ซุ่มนี่บัดนี้แต่เขียดแห้งว่าเป็นหยังเนาะเขียดแห้งนี่เนาะ เขียดอีโม่แห้งพี่น้องเอ้ยนี่ครับ อันนี้ก็ปลาแห้งอีกเหมือนกันปลายอนแห้งเอามาเยอะเลยนะครับ
อืม
ตั้งแมงวันก็เลยไปตากแดดไว้ก่อนพี่น้องนะครับอาหาเนี่ยมาวีมันเอา นั่นปลาแห้งตัวนั้นบ่ไปใส่น้ำมู จ้า นี่นะครับปลาแห้ง แม่น้ำโขง นะครับปลาย้อนกับปลาย้อนแม่น้ำโขง อ่ะช่วงนี้เอาของแห้งก่อนพี่น้องเดี๋ยวมืออื่นของสดจ้าร้อยสิรับออเดอร์ของสดน้ำนะครับขันไปสอบถาม บริษัทอันเพิ่นนำส่ง สินค้าเกี่ยวกับ โอ้ยรถผู้ใดน้อเนาะ <coughs> มันเสียงดังแต่น้ออีแม่เอ้ย เพิ่นส่งเกี่ยวกับอาหารสดแต่ว่าเป็นห้องเย็นนะครับพี่น้องครับโอ้ยตัวน้อยๆก็มีตัวนี้ ปลาอันเอียงก็เขาเอิ้นปลาปลาบักล่างปลาบักบาน
อืมปลาบักล่าง
ปลาบักล่างปลาบักบานนี่ครับพี่น้องครับภาษาทางน้ำโขงเพิ่นว่า ปลามะล่างปลาบักบานเพิ่นว่านะครับอ้าวบ่ได้โทรมาอีกแล้วเนาะอ้าวขออนุญาตรับอีกจักหน่อยก่อนแน่ไปแล้วอ้าวบ่เป็นหยังสั่น โอ้ยเอาเดี๋ยวแพ็คของส่งให้พี่น้องครับบาทนี้นะครับมามาแพ็คของน้ำกันพี่น้องเอ้ยบาทนี้เฮา นะครับผู้ใดสั่งมาเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับปลาแห้ง เขียดแห้ง อึ่งแห้งกบแห้งนะครับกบแห้งก็เอาไว้ใช้หมู่บ้านนี่เนาะ อึ่งแห้งกบแห้งอันนั้นได้ย้ายไปไปพึ่งนั่น อึ่งแห้งกบแห้งปลาแดก นะครับของแห้งได้เบิดพี่น้อง
อยู่นี่บ่กู
กบกบอยู่ตู้ครับผมมาไว้ในตู้ อันนี้เขียด นะครับเขียดอีโม่แห้งเขียดอีโม่นี่ตัวงามๆพี่น้องครับใส่งามๆเลยนะครับเขียดอีโม่แห้งใส่ละแกะมันกันนะ พี่น้องเบิ่งนำกันก่อนนะครับ ก่อนสิแพ็คของส่งพี่น้องมื้อนี้นะครับ นี่ครับเขียดอีโมแห้งนะครับนี่ อ่าถุงหนึ่งก็สิมีอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ เก้าไม้มันตัวไหนยาย เขียดแห้งมีเก้าไม้พี่น้องครับถุงหนึ่งนะครับถุงละร้อยนะครับมีไข่พร้อมนะครับนี่ ถุงหนึ่งมีเก้าไม้ แต่ว่า ไม้หนึ่งมีประมาณห้าหกตัวนะครับเขียดนะครับ ถุงหนึ่งมีเก้าไม้พี่น้องครับฟังไม่ผิดครับถุงหนึ่งมีเก้าไม้สำหรับเขียดแห้งนะครับ ถุงหนึ่งมีเก้าไม้ ไม้หนึ่งมีห้าหกตัวนะครับขันตัวใหญ่ก็ประมาณห้าตัว นะครับถุงละร้อยครับพี่น้องครับ สองสี่หกแปดเก้าเก้าไม้อีหลีเนาะยายเนาะ
อืม
นี่เขียดแห้ง
ข้าวเกรียบ
เขียดอีโมแห้งครับถุงละร้อยคือกันนะครับ
อืมคือกรอบดีค่ะ
โอ้ยพอดีทอดยายเอ๋ยกับตำบักทั่ว
ทอดกรอบ
นะ อ่ะโอเคอันนี้คือพึ่งไว้นะครับ อึ่งนี่ส่วนมากไม่วัน มักขนาดเป็นอึ่งนะครับ เอาเขียดแห้ง ปลาแห้งปลาแดก อึ่งแห้งกบแห้งเนี่ยลืมไปเอากบมาเดี๋ยวเอากบมาให้พี่น้องมึงครับนี่ครับพี่น้องครับกบแห้งเอามาเลยพี่น้องนี่กบแห้งกบแห้ง กบแห้งกับมัดละร้อยครับมัดหนึ่งมีสามไม้คือกัน กบแห้งครับเนี่ยครับ มัดโอ้เฮียเฮียเฮีย มัดหนึ่งมีสามไม้ย่ายเอ้ยโอ้มีกบแม่ไข่พร้อมตัวนี้ไข่กบอปอแอแปะ นี่ ใหม่ๆสดๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้อันแห้งๆเอาย่ายเอา เจ้าเสียวใส่ใส่ตัวนี้ นี่ครับพี่น้องกบแห้ง ลอกอ่าบ่ได้ลอกหนังครับนี่ญาติโมโหว่าเป็นกบ <laughs> หนังก็ยังมีคือเก่าครับนี่พี่น้องสามไม้เด้อครับเด้อไม้ละสองตัว นะครับหนึ่งร้อยบาทกบแห้ง นะครับไซส์พอดีทอดกรอบๆได้เลยนะครับนี่กบแห้งน้ำยายเปียนี่พี่น้องเลย นี่นะครับกบแห้ง เราจะยังมาใส่น้ำกันอีกปลาแห้งบ่ยาย
อืม
ใส่กระโดดตากแดดเนาะ ก็กันแมงวันนะครับพี่น้องครับ แมงวันหลายพี่น้องช่วงนี้บักอันบักม่วงสุก อ้าวลงยาย
พึ่งไว้ซื่อๆดอก
เออพึ่งไว้
พึ่งซื่อๆมันแห้ง
ช่วงนี้เอาของแห้งก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับของสดเดี๋ยวจารย์หรอยติดต่อบริษัทส่งแบบ เครื่องเย็นๆก่อนนะครับเราจะได้สดๆกันเลยทีเดียวเชียว โอ้ยปลาแห้งใส่นี่คืองามแท้ ปลาย้อนพี่น้องปลาย้อนปลาเนื้ออ่อนปลาน้ำโขง ยางรุดละยาย นี่ยางรุดละแม่นี่ มัดนั่นยางมันไปใส่บุ นี่พึ่งพึ่งอย่างเดียวเลยเอาสั่งมาพี่น้องครับออเดอร์หลายซะเหลือเกินตอนนี้แต่ว่าปลาแห้งในจานร้อยกระสีส่งให้พี่น้องผู้เพิ่นนั่น มีของชำรุดของเสียหายนะครับของมีกิน นะครับช่วง วังหันนะครับพี่น้องครับช่วงทรงเห็ดทรงแมงจีนูนนะครับ อ่ะ แล้วจังไดก็จังสีส่งให้แล้วพี่น้องเด้อนะครับมีประมาณสามสี่เจ้านะครับกระทักทายกันมาหาจารย์ร้อยนะครับจารย์ร้อยก็เสียเอาปลาแห้ง นะครับบอกว่าเอาปลาแห้งทดแทน นะครับเนื่องจากว่า เพิ่นได้รับของบ่เต็มที่นะครับเนื่องจากว่าของมันมีการ เน่าการเสียเกิดขึ้นนะครับจารย์ร้อยก็เลยสิขออนุญาตเอาเป็นปลาแห้งส่งให้เพิ่นนะครับเอาปลาแห้งเขียดแห้งกบแห้งพี่น้องครับช่วงนี้เอาแต่ของแห้ง จวดจวดอย่างเดียว นะครับเดี๋ยวจังไดของสดเฮาใจเย็นๆพี่น้องครับได้แน่แน่นอน ตากแดดไว้กันแมงวันมันไม่หยังดอกพี่น้องเอ้ย โหดล่ะ
พึ่งเพื่อสิได้ เพื่อสิได้แพ็กกับพอดี
พอดีเนาะพอดีมันหมังพอดีเพราะเอามาใหม่ๆสดๆนี่ครับน้ำมันยังเยิ้มๆอยู่ครับนี่พี่น้อง ปลาย้อนครับน้ำมันยังเยิ้มๆอยู่นี่
อืม
มันแห้งครับปลาย้อนน้ำโขงนี่ นะครับ เพราะว่าประมาณว่าเป็นไอ้ปลาเสื่อมนะครับปลาน้ำอันปลาปลาเนี่ยไอ้ปลาเสื่อมในแท้เลยแน่นอน มันเงียบๆเอาปลาแห้งน้ำโขงปลาขาวนี่ก็มีพี่น้องครับ ปลาขาวปลาขาวสั่งมาโหลดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเป็นแพ็คให้แพ็คละร้อยแพ็คละร้อย ตอนนี้จานร้อยได้สั่งอันเครื่องสูญญากาศนะครับแบบแพ็คสูญญากาศมาแล้ว นะครับแพ็คเป็นสูญญากาศไปเลยมันจะได้ไม่ มันจะได้ไม่บูดไม่เสียนะครับเอาเป็นสูญญากาศตอนนี้สั่งมาแล้วนะครับของกำลังสิมาหอดเดี๋ยวจะเราสิแพ็ค ใส่ แบบซีนอย่างดีนะครับพี่น้องครับเอานี่แหละครับชีวิตพ่อค้าออนไลน์พี่น้องเอ้ยนะครับปรับเปลี่ยนไปเฮ็ดไปนะครับอันใดถืออันใดผิดล่องผิดล่องถือนะครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ให้กำลังแรงใจจารย์หรอย นะครับเมื่อคืนก็ส่งกำลังแรงใจมาให้หลายท่าน นะครับผมเอาสีสู่ต่อไปพี่น้องครับเพื่อ พี่น้องได้กินของแซ่บของนัวน้ำจานร้อยกสิมีรายได้ช่วงโควิดน้ำนะครับพี่น้องครับขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับนะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่ให้กำลังแรงใจจานร้อยนะครับสู่ต่อไปนะครับผมเพิ่นว่าช่วงนี้ก็คือว่านั่นแหละโควิดนะครับพี่น้องครับเนาะก็หารายได้เสริมเพิ่มเติมนะครับผมขอบคุณสำหรับผู้ สนับสนุนที่ซอยเหลือจานร้อยมากขอบคุณกำลังแรงใจนะครับ ที่เพิ่นให้มานะครับผมนะอ่ะโอเคพี่น้องครับขอบพระคุณหลายๆสุขุสุขคนนะครับเด้ออยากได้อะไรก็สั่งมาพี่น้องนะครับคลิปนี้ขออนุญาตไปแพ็คของก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปแพ็คปลาแดกเอเพิ่นอีกนะครับแล้วก็เตรียมลังเตรียมกองลังจานร้อยก็เอามาเป็นแพ็คเลย นะครับ นี่ลังครับ มาประมาณนี้ครับนี่ครับลัง นะครับก็สิแพ็คใส่กล่องนะครับผม ฮะขอบคุณหลายๆพี่น้องครับจะได้โทรมาหาจารย์ร้อยครับเบอร์โทรไว้มองนี้นะครับศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม หก เจ็ด ศูนย์ ห้า สามเบิ่งเอาอยู่หน้าคลิปนะครับเด้อขอบคุณครับ